โทษนะคะ เราเคยรู้จักกันมาก่อนปะคะ
ไม่นี่ครับ
แน่ใจนะคะ
ครับ
อืมฉันเคยทำความเดือดร้อนอะไรให้คุณหรือเปล่าคะ
เปล่านี่ครับ
แล้วคุณมาทำร้ายฉันทำไม หยุดทำร้ายผู้อื่น
เอาล่ะฉันฉันคิดว่าทุกๆคนจะทำได้ดีเช่นเคยนะจ๊ะในการเตรียมตัวฝึกซ้อมกันมาด้วยความหวังเต็มเปี่ยม เอ่อพวกเราดีใจที่ได้กลับมาอีกไม่รู้ว่าทีมอื่นเข้าไปถึงไหนกันแล้วนะคะแต่นะฉันไม่รับปากว่ามันจะง่ายได้ เราจะต้องซ้อมกันหนักแน่ เราต้องคิดท่าเต้นใหม่ อะไรที่มันใหม่แล้วมันก็สดฉันจะต้องเข้มแข็งเพราะคนของฉันเป็นหน้าที่กัปตันฉันก็เป็นกัปตันเหมือนกัน ลุยกันเลยมาเนี่ย
จังหวะพาโซโดเบลเป็นจังหวะที่มีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศสเปน ซึ่งเป็นการจำลองการสู้รบ ของวัวกระทิง การเต้นจะมีการกระทืบเท้า ฝ่ายชายเปรียบเสมือนมาทาดอร์ที่คอยหลอกล่อ ฝ่ายหญิงเปรียบเสมือนผ้าแดงที่โบกสะบัด ผู้เต้นต้องลำตัวพองน่าเกรงขาม หน้าตาดุดัน ก้าวเท้าอย่างทะมัดทะแมง อย่างทะมัดทะแมง อย่างทะมัดทะแมง ทั้งชายและหญิง ไฮไลท์ในตอนจบจะเป็นท่าที่ล้มลุกคลุกคลาน ผสมผสานกับความอ่อนช้อย แข็งแรงบึกบึน
รถเป็นอะไรอ่ะ
มึงยังไม่อยู่กับชีวิตกูไอ้กระเทย
อ๋อจริงเหรอจริงเหรอ
รถเสียสตาร์ทให้ผมเลยอ่ะ
ทำไมไม่ใช้น้ำมันทูทีบีล่ะ เดี๋ยวนี้เขาใช้แต่ไดฟิวทั้งนั้นแหละเพราะใช้แล้วเครื่องติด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 สตาร์ทติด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 
Con los terroristas.
ถ่ายรูปสิคะถ่ายรูป